สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก วันนี้ขอนำเสนอ
ยำคอหมู
น้ำตกคอหมูย่าง นี่ครับ
ใส่หมดนี่แล้ว
น้ำปลาใส่เข้าไปซีด
ปลามี14 15 วง
ใส่น้ำซุปหยดจักหน่อย น้ำมุจุ
จ่อยเยอะ
เนี่ย
แล้วมีดอ่ะ
ยังไม่ครบเครื่อง
คนให้เข้ากัน กระมังบักแง่ทั้งหมดนี้เด้อ
ใช่
น้ำกระเทียมดอง จวด
เอาเยอะไหม
ก่อน
สวัสดีวันนี้ขอนำเสนอ สวัสดีแม่ครัวหัวป่านะครับ สวัสดีแม่ครัวหัวป่า นี่คอยคนนะครับ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเองนะครับ มีแม่ครัวเข้ามาทำให้
ไม่ได้มึงชิมดิ เปรี้ยวเผ็ดอะไรเดี๋ยวใส่อันนี้ทีหลัง
เอา ส่วนนี้ช่วง
ชิมอย่างนี้ดิ
ชิมนัวก่อนนะครับชิมนัว
ก็กลัวของใจอยู่
ขาดเปรี้ยวนึง
เปรี้ยวแน่นะ
ยังไม่ได้เปรี้ยว
ไอ้หนุ่มนี่ว่ะเอารถมาตามมาไอ้หนุ่มมาสิ
ไอ้อะ
เอา ไอ้นี่หนีทำงานเหรอ
มีหวานนิดหน่อยเนี่ยใส่
เอาพอตาเขาออกรถใหม่เลยไง
น้ำมะขามเปียกนะครับ
เขามีอยู่แล้ว
น้ำมะขามเปียก
บ่าวพูดเลย ที่คันเก่าก็แก่แล้วนี่ดีกว่า
อันนี้ ผู้ช่วยแม่ครัวหัวป่านะครับ
เฮ้ย
อย่ายุ่ง
ผู้ช่วย
อย่ายุ่ง
นี่ใส่ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วหอมๆใหม่ๆนะครับข้าวคั่ว พริกผงคั่วใหม่ๆหอมแขก
อย่าไปใส่มาก
เนี่ย ผักชีหอมผักชี
ยังไม่ติดเลยช่วงนั้นน่ะ
รสชาติ เปรี้ยวหวานนัว รสชาติที่ต้องการนะครับ
เอามา ชิมก่อน อ๋อมันได้ก็ได้เนี่ย
น้ำบักเน่า
ก็รู้แล้วลองชิมก่อนเดี๋ยวมันจะกินไม่ได้มันจะเปรี้ยวไปอีก
อย่า
ไม่มาคนเดียวอ่ะ
โอเคเลยครับ โอเคแจ๋วจวด
นะ
โอเคอีกไง
เอาเด็ก
เดี๋ยวกูชิมก่อนวะ
โอเค
นะ
ไว้ใจไม่ได้
เดี๋ยวท่วมหัวน่ะนะ
เป็นยังไงครับ
เดี๋ยวนะ
เปรี้ยววะ เปรี้ยวแล้วเหรอ
จวดแล้วพอดีแล้ว
กินข้าว
อะไร
กินข้าว
แล้วไอ้เจ้านายเขาได้กลับไปป่ะล่ะ
จะจืด
ไม่รู้
ชิมไหม
ยัง
ไอ้พวกนี้มันต้องรสชาติเข้มข้นนะ
กำลังวิ่งอยู่
แต่หอมหมูใหญ่ไม่ได้
อร่อย
ป่วยอยู่ที่สบายไม่ชอบ
อืม
ครับ
มันเปรี้ยวไหม
แต่ที่ใหม่เขาให้ขึ้นรถยนต์แล้ว
พี่ ฝากติดตามด้วยนะครับ
แต่เรา
ช่อง YouTube
ไม่เป็นไรแล้ว แต่คุณ
ไม่เปรี้ยวป่ะ
หอมแดงหอมแขก
เปรี้ยวป่ะ
จะจืดไปหน่อย
เอ้าใส่อีกครับ สบายตามสบายปากเลยครับ
ไม่เปรี้ยวใช่ไหม
ขอแซ่บๆนี่
เออ
รายการทำกับข้าวครับ ช่อง YouTube พ่อครัวหัวป่าครับ อันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดพี่ วันนี้ขอนำเสนอแม่ครัวซื้อตัวมาไกลมากเลย
หาลาก
ไปกลับเกือบ100 โลอ่ะ อันนี้ภาษาอีสานเขาเรียกหอมใหญ่ครับหอมแดงใหญ่
ท้ายไก่อ่ะ
ตายไปเลยไอ้บอตาเดียวเนี่ย
ใครอ่ะ โอ้ยลอง ลอง <laughs> น้ำไก่เนาะหาม <laughs> ตื่นมา <laughs> แต่เดียงอยู่จะตื่นมีกตกใจบ่มีก โอ้ยมีคือจ่องเงินคัก ใส่ซ่องกับว่าเท่า ยกมือใส่หัวเด้อ ลาบคอหมูย่างนะครับ ลาบน้ำตกบ้านเฮานี่แหละ
ลองก่อน ต้องให้ได้ที่ก่อน เดี๋ยวมันก็จืด
พอดี
น่าลอง เผ็ดมาก
พอดี
พอดีใช่ไหม เออสองคนนะ
พอดี
เอามาขาย
เลี้ยงเพลถวายไว้
จืด
เอาเลยเอาตามแม่ครัวเลยครับ <laughs> นี่นวลเลยเนี่ย
หนุ่มทิมเนี่ย
ทำที่ไหนเนี่ย วัดไง
อืม
ฮะ
เดี๋ยวยกไปวัด
เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ยังไม่ได้กินเลยโอ้โห
คนละร้อยใส่แล้ว เอา โมทนา
เติมอะไรป่ะ
ไม่รู้อะ
อ้าวแล้วจะรู้ไหมเนี่ย
ก็ดีแล้วนะ
เติมผักน่ะเห็นไหม พอดีรสชาติวัยรุ่นเขาอย่างนี้
เอาแต่กูว่าจืดเหมือนนะกูกินแซ่บ
อ๋อจะไปเลี้ยงเพลพระ
นัว นี่ครับหอมผักชี ใส่ห้วยเข้าไปห้วยหักก็ออกนี่เป็นยังนะ
น้อยเก็บใส่ถุงเนี่ย ถุงไอ้ร้อน
แล้วก็คนเขาอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
อืม
เสร็จแล้ว
คน
ขั้นตอนสุดท้ายอย่าคน
ซื้อขนมครกไปเลี้ยง
เอาไปตักอันนี้กับข้าวที่ไปทำบุญที่วัดนะครับ
ตักไว้สองจาน
ขอบคุณสมาชิกทุกคนนะครับ สวัสดีครับ